สวัสดี ชาวเสี่ยงโชคชอบเลขเด็ดประจำวันในทุกๆวันนะ วันนี้นะวันที่ 12 มิถุนายน 2563 นะ เป็นวันที่มีเลขเด็ดอะไรบ้างเรามาดูกัน วันนี้เลขเด็ดได้แก่เลข 6 เลข 3 และเลข 2 เลขเด็ดชุดนี้นะ พวกเราก็มีวิธีการจับยังไงบ้างมาดูกัน สูตรแรก ซึ่งพวกเราจะทำสูตรนี้หรือว่าจะใช้สูตรตัวเองก็ได้นะเพราะว่าดวงของคนที่จะถูกหวยเบอร์นั้นนอกจากมีดวง มีเลขแล้วต้องจับเลขถูก ทีนี้แนะนำเป็นตัวอย่างเลข 6 เลข 3 เลข 2 เราก็อาจจะเริ่มจากเอามารวมกัน6บวก3ได้9 9บวก2ได้11 11บวกกัน1บวก1ได้2ดังนั้น6 3 2กลายเป็นได้ทั้ง6 3 2ตรงๆแล้วก็ทั้งผลรวม1 1แล้วก็2ด้วยถามว่าเลขไหนเด่น2ก็ต้องถือว่าเด่นใช่ไหมเพราะว่ามันมีทั้งเลขที่เราเห็นอยู่ต่อหน้า ว่าเป็น6 3และ2แล้วก็เป็นทั้งเลขผลรวมของผลรวมทั้งหมดด้วย ทีนี้เราก็ซอยเลยสมมติเราเล่น6 3 2ใช่ไหม หลายๆคนเลยที่ดูกันประจำก็รู้ว่าอาจารย์ก็แนะนำว่า ก็เรื่องซอยไปเลยตั้งแต่6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9แต่ก็ต้อง ระวังตัวเองคือ66 63แล้วก็62เป็นหลักนะทีนี้ใครฟังเนี่ยจดไปด้วยจดไปด้วยฟังไม่ทันไปย้อนฟังอีกทีได้เพราะในช่อง YouTube เนี่ยอาจารย์ลงไว้ทุกๆเช้าต่อมาหมวด3ใช่ไหมก็แน่นอนไล่หมวดก่อนตั้งแต่30 31 32 33 34 35 36 37 38 39แล้วก็มาเน้นที่ตัวเอง33 36แล้วก็32หมวด2เช่นเดียวกันคือยังไง ไล่หมวดก่อน20 21 22 23 24 25 26 27 28 29แล้วก็มาระวังที่ตัวเอง22 26แล้วก็23ส่วนใครชอบ1 1 2จะเล่นรูดเล่นรวดเล่นคู่เล่น3ตัวได้หมด1 1 2ก็สวยเนาะ ก็วันนี้ก็ถือว่าวันที่12มิถุนายน2563เลข2ก็เด่น เลข6เลข3เลข2ก็เป็นเลขประจำส่วนใครที่อยากจะรู้เป็นภาพเลยว่าให้อาจารย์สรุปเป็นภาพเลยว่าซอยเลขออกมาไม่อยากจด <laughs> ก็ให้ตามไปในกลุ่มไลน์ที่อาจารย์แนะนำไว้ข้างล่างนี้อาจารย์จะลงเลขในกลุ่มไลน์เอาไว้ วันนี้12มิถุนายน2563เนี่ยยังเข้ากลุ่มไลน์ฟรีอยู่นะ คลิกเข้าไปวันนี้ยังมีฟรีแต่วันหน้าถ้าเกิดว่ามีทีมงานผู้ จัดทำข้อมูลถ้าเขาจะเก็บเงินรายเดือนอะไรอาจารย์ไม่รู้เลยนะวันนี้ฟรียังเข้าได้ฟรีอยู่รีบเข้าไปเมื่อเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับเลขมงคลประจำวันนะได้ถูกหวยได้เบอร์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเล่นแต่พองามเล่นแต่พอสนุกนะรวยแบบขำๆไม่เครียดไม่ซีเรียสไม่จริงจังแล้วขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดี